แล้วครับโอ้โดนศอกมีมีสะดุ้งครั้งที่สองครับโอ้ แล้วศอกนี้พลนี่ก็อ้าวครับโอ้โหนี่ครับการคอ
ของหมัดครับเอาละครับแม่ซ้ายอีกแล้วครับโอ้เร็วแรงจริงๆครับซ้ายเลยนะครับว่ายกแรกเนี่ยไคโตะทุ่มกำลังสุดตัว ทีบเอาละ
ลงมาครับสืบเท้าถีบไว้ก่อนแล้วบวกศอก
บุรีรัมย์ครับออกนำไปก่อนสิบต่อเก้า อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับไคโตะตอนนี้ครับท้าดวลชวนแรกแล้วครับ
สำนักเพชรทรงพลถึงตัวสับศอกอีกแล้วครับโอ้โดนศอกมีมีสะดุ้งครั้งที่สองครับโอ้ แล้วศอกนี้ครับหงายท้องเลยครับต่อของไคโตะเข้าไปครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับ มันยังไงครับนี่ครับตั้งศอกไปก่อนหน้านี้โดนโดนแล้วหยุดโดนแล้วนิ่งไปแล้วนะครับ นี่ครับตั้งศอกอีกทีครับ อีกมุมครับโอ้ นี่ครับตั้งไปครับ ครึ่งปากครึ่งจมูกครับ
เจอปักลูกทอยครับแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าแหวกกาดเข้าไปเลยครับโดนบริเวณแถวๆครึ่งปากครึ่งจมูกครับ นอนเลย
We have a winner by way of knockout, New Corner, ไคโตะ วอวันชัย
แล้วครับสุดท้ายก็เป็นไคโตะ ว.วันชัยครับ ที่เป็นฝ่ายชนะไปได้อย่างสวยงามครับด้วยศอก